ฝนตกพรำๆค่ะ แต่น้องชูก็ยังสนุกอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ น้องบุญชูไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ ฝนตกพรำๆแต่น้องชูก็ยังเล่นคนเดียวได้นะคะ นี่ เด็กซนค่ะ เด็กซน เฮ้ย เล่นโคลนจนเต็มเลยมอมแมมค่ะ มอมแมม เต็มตัวเลย คึกคักค่ะ ฝนตก เฮ้ย บักขี้ดื้อ มาดูบักขี้ดื้อค่ะ เล่นคนเดียวก็เป็นนะคะ วันนี้เหงาค่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยค่ะ บุญชูบอกผมเล่นคนเดียวก็ได้ครับ เด็กซนสุดๆ เอ้ย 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 บรรยากาศตอนนี้ฝนพรำตกพรำพรำนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ บรรยากาศพอเย็นสบายนะคะ วันนี้ไม่ร้อนค่ะ ชูครับ ชูครับ ดูขาค่ะดูขา เสียงค่ะมีเสียงแล้วเสียงออกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โดนฝนตกนี่จะคึกคักนะคะ ชูบอกผมจะได้เล่นน้ำฝนแล้ว นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไงเอาไง เอาที่สบายใจครับ หญ้าหักหมดแล้ว โอ้ย ทั้งดื้อทั้งซนค่ะ เด็กดื้อคือเด็กฉลาด เล่นตามภาษาค่ะ เอาลุกขึ้นได้ไหมเอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสอง ไม่ได้แล้ว เอาหนึ่งสองสาม ลุกขึ้นเร็ว หนึ่งสอง หนึ่งสองเอา ท่าเล่นแปลกๆนะคะ ป๊าป๊า อุ้ยอุ้ย ความสุขค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ฝนตกค่ะพอได้ชุ่มชื่นหน่อยนะคะอากาศไม่ร้อน เอาเลยลูกเอาเลย เอาเลย เต็มที่เลยครับ สงสัยแต่ต้นหญ้าตรงนั้นนะคะเป็นอะไรเนาะชู เฮ้ย หักหมดแล้ว ต้นหญ้าเขาหักหมดแล้ว มาเลยมาเลยมานี่เลย ดูครับ ต้นหญ้าเขาหักหมดแล้วครับ เฮ้ยเถียงค่ะเสียงดังมากเลยเถียงแม่อีก มีเถียงค่ะมีเถียง หักแล้ว ล้มแล้วหักแล้วก็เก็บกินค่ะ เพราะว่ากินหญ้าจากต้นนี้อร่อยดีครับ ชูบอกอร่อยครับ พ่อไม่ต้องเหนื่อยตัดให้ผมกินนะครับ เอา หุยหุย ขาขาขา ขาใครนะ ขาใครนะเก่งเทะ เล่นกับนก เล่นกับนกก็เป็นเนาะชูเอ้ยเจ้าชู เจ้าชูเด็กซน เสียงค่ะเสียง ชอบเสียงค่ะชอบเสียงแอ๊กแอ๊กนี่ ฟังเสียงแอ๊กแอ๊กแล้วมีความสุขค่ะ เอา เอา หญ้าเขาหักหมดแล้วลูก <laughs> ตีลังกาเลยเอา ชูจะตีลังกาให้ดูแล้วนะคะแม่แม่ สงสัยแต่ต้นหญ้าตรงนั้นนะมีอะไรดีเนาะ เฮ้ยเฮ้ยลูกเอ้ยลูก ชูครับ หักหมดแล้ว ขอชิมอีกแล้วค่ะ ขอชิมอีกแล้ว ผมขอกินหน่อยนะครับ กินหน่อยนะครับ นิดเดียวครับ ค่ะ โอเคนะคะ ชมคลิปแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามความสนของผมได้ในคลิปต่อไปนะครับ รักบุญชูน้อยๆ ขอให้รักนานๆค่ะ เฮ้ย เอา เอาลูกเอา ค่ะ สวัสดีค่ะ